ฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง X Channel ด้วยค่ะ คลิปนี้เอาไว้
ตลาดนัดโคกระบือแม่บุญโจมตัวนี้ชื่อน้องหยังผมบอกอยู่กับน้องหยัง
น้องแป้ง
น้องแป้งเออเป็นร้านแม่ใหญ่บุญโจม <laughs> พี่น้องอย่าเชื่อผมเด้อ นี่น้องเพิ่นมาให้รายละเอียดชื่อน้องแป้งเนาะเออน้องว่าสิถามคือโสดอยู่บ่
ค่ะ โสดอยู่ค่ะ
น้องแป้งโสดเด้อพี่น้องพี่น้องอยากมาหาน้องแป้งก็มาเด้อตลาดนัดโคกระบือแม่บุญโจมโสด สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อ วันนี้พาพี่พาน้องครับมา เบิ่ง ตลาดเปิดไหมครับเปิดทุกวันอังคารครับ ตลาดนัดโคกระบือแม่บุญโจม ครับผมอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีเด้อเปิดทุกวันอังคาร พื้นที่ประมาณหกไร่ครับหกไร่เป็นนัดที่สองครับนัดที่สองอังคารนี่เป็นนัดที่สองเด้อพี่น้องอยู่ใกล้ก็มาเบิ่งครับมีงัว ร้อยขุนชะลุเล่ ดูผสมบามันครับที่บ้านมีหลากหลายครับ พาพี่พาน้องเบิ่งครับมื้อนี้ไล่สดไปให้แล้วล่ะชั่วโมงเกือบชั่วโมงครึ่ง เอาเท่าที่เหลือเด้อพี่น้องโอเคตามผมมาครับพี่พ่อน้องมาเป็นตลาดเปิดใหม่ครับ
พี่น้องกัน การค้าการขายกับมิตรพี่น้องกันเบิดโลด
อำเภอ น้ำขุ่นครับ
เพิ่นบ่ซื้อเฮาก็สิซื้อเขาเอง
จังหวัดอุบลราชธานีเด้อ
จากตลาดนี้เขาก็ไปลงสว่าง
ตลาดนัดโคกระบือครับ
จากสว่างเขาก็ไปสีเกตที่ละเนาะ
แม่บุญโจม
เฮาก็บ่ได้รอยากเด้พี่น้อง เฮาซื้อนี่ขายพุ่นอีก
ขันมาจาก ทุ่งศรีอุดมก็
ซื้อพุ่นมาขายนี่อีก
แล่นทุ่งศรีอุดม
ก็เบิ่งโลกเข้าปากเพียหมู่นี่เฮาก็เบิ่งกัน
น้ำขุ่นครับ
ยาวเขามา
ก่อนสิฮอดน้ำขุ่น
ผู้ใดมันบ่ดีเขาบอกเฮียนระวัง
ประมาณแปดกิโลครับ มีอัน
ปัจจุบันพญเซียนบ่บอกเลยพญเซียนซื้อวัดเด้
เป็นป่าประมาณว่าขายของข้างทางครับหาขายของ
มันถือได้สิบอกให้
ของป่าครับ
แค่นี้แหละครับ กราบสวัสดีครับ
นี่ครับอยู่ตำบลท่าขี้เหล็กอำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้อง
ครับครับเมื่อกี้พ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่ทั้งบ้านโฮม
ตลาดนัดโคกระบือแม่บุญโจมครับเปิดทุกวันอังคารครับ
นะครับผมก็เป็นลูกหลานอยู่ทั้งบ้านโฮมนั่นแหละครับ
มีเบอร์โทรให้ครับ
มาอยู่นี่ ก็ได้มาเฮ็ดมาสร้างอยู่นี่นะครับ
ศูนย์แปดเก้า เจ็ดสองศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งหก
อ่าตลาดตัวนี้ก็เริ่มแรกก็คือเป็น
ศูนย์แปดห้า
นโยบายของท่านนายอำเภอหนองคูนเฮานะครับเพิ่นให้
สี่เก้าสองแปดสี่แปดแปดครับ
เฮ็ดตลาด เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนที่มักงัวนะครับเพิ่นเคยเฮ็ดตลาดงัวอยู่ทั้งสมอ่าแยกสมปอยเพิ่นก็เลย
เออ ตัวนี้เป็นเจ้าของตลาดครับ
เออเป็นหลานเพิ่นค่ะ
ร้าน
มาซอยมาซอยยามมื้อเช้าก็คือ มาซอยเรื่องเก็บงัวแล้วก็คือซอยเบิ่งลูกค้าค่ะ
อ่า
หรือว่าพวกนายฮ้อยเขาต้องการหยังจั่งซี้นะ
อืมเออ โอ้แม่บุญโจมนี่เป็นเป็น
ค่ะ เป็นแม่ใหญ่
แม่ใหญ่
ค่ะ
โอ้ ตลาดเปิดทุกวัน
ทุกวันอังคาร
อังคารครับตัวนี้เป็นนัดที่สองล่ะ เนาะ
แม่นค่ะ
อืมนี่ครับเบอร์โทรบอกว่าเมื่อกี้นี่ นี่ย่างเขามากับมาพ่อหลานหลานแม่ใหญ่บุญโจม
ค่ะ
เออหน้าที่ยังก่อนหน้าที่
หน้าที่ก็คือท่าเช็กงัวเข้าออกค่ะ แล้วก็คือท่าเก็บค่างัวค่ะ
ครับ
ตัวละยี่สิบบาท
โอ้เขาเนี่ยตัวละยี่สิบ
ค่ะ
ในเวลา
แล้วก็คือเวลาออกนี่คือเราเก็บเฉพาะตัวที่ขายออก เราขายสัญญาค่ะ ใบสัญญาใบละสามสิบบาทค่ะตัวละสามสิบบาท
อืม สามสิบบาทอืมเฮ็ดบัตรสามสิบบาทประมาณตัวละยี่สิบบาทอืมงัวเขา จักโมง
ว่าเขามันก็มีเขาเรื่อยๆค่ะแล้วแต่ว่าช่วงนั้นนายฮ้อยเขาเข้าช่วงใดค่ะ
อืม อืมเข้าได้ตลอดแม่นบ่นี่
คือจั่งมื้อ แม่นค่ะคือจะเข้าได้ตลอด
เข้าได้ตลอด
คือจั่งมื้อเช้านี่ก็สิประมาณตีห้าหกโมงจั่งซี้นะค่ะ
ยามแลงนี่เข้าได้ตลอดอืม ยามอ่ายามแลงวันนี้วันจันทร์นี่เข้าได้เลย
แม่น
อืมยามออกเดี๋ยวเที่ยงนี่ก็ว่างๆแล้ว
บ่ค่ะอยู่เลยค่ะจนกว่าตลาดจะวายพู้นล่ะ
ตรงนี้ตลาดจะวายอืม อ๋อพี่น้องกันอยู่ใกล้ก็มา ยามมาเบิ่ง ตลาดนัดโคกระบือแม่บุญโจมตัวนี้ชื่อน้องหยังผมเว้าอยู่กับน้องหยัง
น้องแป้ง
น้องแป้งเออเป็นหลานแม่ใหญ่บุญโจม <laughs> พี่น้องอย่าเชื่อผมเด้อ นี่น้องเพิ่นมาให้รายละเอียดชื่อน้องแป้งเนาะเออน้องว่าสิถามคือโสดอยู่บ่
ค่ะ โสดอยู่ค่ะ
น้องแป้งโสดเด้อพี่น้องพี่น้อง อยากมาหาน้องแป้งก็มาเด้อตลาดนัดโคกระบือแม่บุญโจมโสด น้องแป้งครับ เป็นหลานเจ้าของตลาดเด้อ อยากมาตลาดเลยมาเบิ่งน้องแป้งนำอืมมีเฟซมีไลน์อยู่บ่
มีอยู่ค่ะ
ไลน์เฟซเฟซอิหยังเฟซ
ไลน์ เฟซแป้งภัทรวดีเป็นภาษาอังกฤษ
โอ้แป้งภัทรวดีเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนไลน์
ส่วนไลน์ก็ P S P A N G สองห้าสี่สองค่ะ
โอ้โอ้ที่ท้ายว่าหันกันเอาลงเฟซลงไลน์อยู่เลยเนาะเพราะว่าโฆษณาให้แม่ใหญ่แม่นบ่
ค่ะว่า ค่ะว่าว่าสิเอาลงเฟซอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ได้ลง
อ๋อ เออน้องแป้งนะที่สำคัญโสด ผมก็สิมาทุกนัดแหล้วครับ
ตัวนี้ค่ะตัวนี้
ผมอาศัยลูก อาศัยลูกงัว เอาขอบคุณครับน้องแป้งสวัสดีครับ เอาพาพี่พาน้องเบิ่งงัวข้างในครับเห็นมันมันก็ยืนดนแน่ นี่ครับพื้นที่กว้างขวางครับประมาณหกไร่พี่น้อง นัดนี้ก็เป็นนัดที่สองครับ อ่าเปิดทุกวันอังคารครับ อืม นัดนี้เป็นนัดที่สองเปิดทุกวันอังคาร อืมพื้นที่หกไร่พี่น้อง ที่จอดรถกว้างขวางนะครับสถานที่จอดรถ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ครับ เข้ามาก็ไปจอดนะครับ หกไร่กับกว้างพอสมควรครับ ร้านกับข้าวร้านอาหารก็มีพี่น้อง อืม ก็สิมีผมเข้าไปงานร้านส้มตำไก่ย่าง ลาบก้อยซอยแซ่ครับ ขายน้ำกาแฟ ห้องน้ำก็อยู่ใกล้นะครับห้องน้ำมันมีบริการ อืมพาพี่พ่อน้องเบิ่งงัวครับมีโอกาสก็มาตลาดใหม่ครับ นัดสอง หาพาเบิ่งร้อยขุนสองโตวครับ แม่ลูกครับ
แม่ลูกสี่หมื่นสาม
โอ้แม่ลูกนี่สี่หมื่นเอาแม่ลูกก่อนก็ได้สี่หมื่นสามพันบาท ลูกจักโตแล้วครับนี่ ลูกจักโตแล้วไง
สี่ตัวครับ
ลูก
ผสมเลยเดือนกว่าแล้วครับ
ลูก ลูกสี่โตอ้นสมโตหรือสมหลอดด้วย
ตัวครับต้นโต
สมโตไว้จักเดือนล่ะ
เดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกว่าอืม สมโตไว้ตัวที่สี่แล้วครับสูงร้อย ยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบครับ เท่าไหร่ก็ห้อง
สี่หมื่นสามครับ
สี่หมื่นสามอืม สี่หมื่นสามพันบาทลูกตัวผู้ครับ ประมาณ สองเดือน สี่หมื่นสามพันบาท โย อืม ราคาห้องครับต่อรองได้ สี่หมื่นสามราคาพอฟังครับ ลงรอบๆเรียบก็งามนะครับ สี่หมื่นสาม อันนี้เดี๋ยวนี้แม่นวะนี่บ่แม่น
เพราะว่าครับพวกเป็นพงสวัสดิ์
เพิ่นห้องเพิ่นบอกค้านไว้บ่
เป็นว่าสองหมื่นแปดมั้ง
โหนี่สองหมื่นแปด เมื่อหกเจ็ดเจ็ดเดือนครับ สองหมื่นแปดครับเจ้าของวัวบ่อยู่ ให้เบิ่งกันเปรียบเทียบราคานี่เด้อสองหมื่นแปดพันบาทห้องแล้วครับ อันต่อรองได้ ราคางัว มาเบิ่งร้อยคูณสองตัว
ห้าหมื่นสองคู่นี่
คู่นี่ห้าหมื่นสองแยกบ่ครับ
แยกได้ละสองสองหก
อ๋อแยกสองหมื่นหกพันบาท ร้อยขุน
ต่อใดต่อใดเอื้อน
สูงนะครับร้อยร้อยสามสิบบวกลบครับ สองหมื่นหกห้องเออต่อรองได้ ท้าย สองหมื่นหกพันบาท เบิ่งให้รอบๆ สองหมื่นหก ตัวนี้ก็สองหมื่นหกเนาะ สีแดงโครงสร้างใหญ่งัวประมาณหกเจ็ดเดือน เจ็ดแปดเดือนครับทั้งสองตัวเด้อ สองหมื่นหกพันบาท ห้องครับต่อรองได้ อืม ร้อยขุน สองหมื่นหกพันบาท หาพยานฝากเบอร์บ่สะดวกบ่หรือบ่สะดวก
เบอร์บ่
แม่นครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
แปดศูนย์เก้า
แปดศูนย์เก้า
หนึ่งหนึ่งสามห้า
หนึ่งหนึ่งสามห้า ไว้มาจากอำเภอ
เบญจลักษ์ครับ
เบญจลักษ์ศรีสะเกษเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ เบญจลักษ์ครับ เล่ เอาห้องหน้าปะ
ครับ
เท่าไรเล่หน้าห้อง
เจ็ดหมื่นเจ็ดครับเจ็ดหมื่นเจ็ด
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทอืม ลูกจักโตแล้วครับนี่
สองตัวครับ
ลูกสอง
มันมาเขา
อืม แอง แองกัดบ่นะ นี่ลูก จักเดือนแล้วครับลูกนี่ ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
สามเดือนครับ
สามเดือน อืมเฮ้ยย่ายแล้วก็มาเบิ่ง แม่สูงครับร้อย สี่สิบห้าบวกครับถึงร้อยห้าสิบ ถ่าย ชาลูเล่ สายพันธุ์ฝรั่งเศส เจ็ดเท่าไรก่อนนะ
เจ็ดเจ็ดครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะมันอันมองเอาเลยเท่าไรครับมองเอาเลย
รุดได้เล็กๆน้อยๆนะครับ
เจ็ดรอดเจ็ดสิบห้าได้ป่ะนี่
บ่ได้หรอกครับ
อ๋อต่อรองได้ครับเจ็ดหมื่นเจ็ดแยกป่ะครับหรือให้ไปนั่นกัน
บ่ได้แยกครับบ่ได้แยกเพราะว่าตลาดไม่กับว่ากล้าห้องหลาย
บ่แยกเนาะให้ไปนั่นกันพี่น้อง <laughs>
เยี่ยม
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาท ราคาห้อง ลำตัวยาวโครงสร้างใหญ่ดีครับ เอามาคมเดียว
ได้ครับ
คมเดียวเนาะเอามา
ครับครับมาคมเดียวครับ
นี่ สมเลยบ่หรือทองว่างแม่
แม่นหวางอยู่ครับ
ว่างเนาะ
ครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดต่อรองได้เด้อ
ครับว่าท่านได้สมอยู่
อืม ข้างหน้า มีช่องทางการติดต่อบ่ครับฝากเบอร์บ่สะดวกบ่
โอ้ครับ
บ่สฝากเบอร์บ่
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ห่วยศูนย์เก้าเก้าสี่ห้าเก้าหกแปดเจ็ดสาม
สี่ห้าเก้า หกแปดเจ็ดสาม
ครับ
มาจากอำเภอ
วลินครับ
วารินอุบลเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
หามาจากวารินลูกอีกคมหนึ่ง หน้าห้องเท่าไหร่ก็แม่ลูก เจ็ดหมื่นแปดพันบาทครับ <laughs> บ่เป็นหยังเจ็ดหมื่นแปดเนาะอืม ให้เบิ่งอ่ะ
ว่าลูกแรกครับ
อืมลูกตัวแรก ลูกตัวแม่นะพี่น้อง ให้เปรียบเทียบราคาครับ เจ็ดหมื่นแปดพันบาทราคาห้องครับต่อรองได้ ตัวแม่สูง ร้อยยี่สิบครับหนังหนาดี แม่นี่ก็สูงครับร้อยสามสิบห้าบวก
ตัวแม่งาม
อืมลูกตัวแม่
ลูกมันงาม
เจ็ดหมื่นแปดห้อง ต่อรองได้ อืม เจ็ดหมื่นแปดพันบาท อ่าบ่สะดวกฝากเบอร์เนาะหน้ามาจากอำเภอ ทุ่งศรีอุดมอุบลเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ หามาจากทุ่งศรีมา
มาเร็ว
พาเบิ่งแม่ลูกครับพี่น้อง
หาหมื่นหาหมื่น เอาว้าว เอาไปเขากล้องแม่
นี่
เร็วเร็ว
พังงัวหน้าบ่
ครับ
เท่าไหร่ครับแม่ลูกนี่
ห้าหมื่นครับผม
ห้าหมื่นบาทพี่น้อง
ครับ
ลูกตัวเดียวบ่นี่
แมนครับลูกแรกครับผม
เออเบิ่งจากเขาจากเนื้อหนัง ลูกตัวเดียวเด้อพี่น้อง
ลูกเถิกครับงามครับ
อืมลูกตัวผู้ ลูกก็อยู่ประมาณเดือนหรือเดือนน้อยๆครับ แม่สูงครับร้อย สามสิบห้าบวก ถึงเกือบถึงร้อยสี่สิบครับนี่ แม่ลูก ครับพี่น้องทุนบ่หลายครับห้าหมื่นบาท อืม
ลูกน่ารักครับลูกน่ารัก
อืมเบิ่ง หาเดี๋ยวสิเบิ่งแม่มัน เล็บก็งามครับ นมก็ซีบ่มีติ่ง ห้าหมื่นบาทห้อง ต่อรองได้ ต่อรองได้อยู่เนาะครับห้องห้าหมื่น นี่ลูก แม่มันนั่นท้องว่างมันได้สม
ครับ
พร้อมเดียวบ่มา
ครับผม
นี่บ่แม่น โอ้ย
โมเมนครับ
<laughs> ของหน้า เครื่องก็มี เอาหน้ามีช่องทางการติดต่อบ่
ครับผมศูนย์เก้าแปด
ฝากเบอร์บ่ ศูนย์เก้าแปด
หกศูนย์แปด
หกศูนย์แปด
เก้าหนึ่งแปดหนึ่ง
เก้าหนึ่งแปดหนึ่ง
ครับผม
มาจากอำเภอ
น้ำยืนครับผม
น้ำยืนอุบลเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
เฮ็ดคลิปขอเฮ็ดคลิปนะครับ
ครับ
เพราะว่าบางหันน่ะไลฟ์สดไปแล้วนี่
ครับครับครับ
เอาจากแปดนาทีนะมันตัวนั้นเป็นสามแล้ว
ครับผมครับครับ ตัวนี้อยากได้สี่สิบ
อืม
สี่ตัวนั้นก็สี่สิบสี่ครับ
โอ้สี่หมื่นสี่พันบาทนี่เอาเลยบ่ครับเอาเลยบ่หรือหรือห้อง
ครับผม เอาเลยครับ เอาเลยครับ
อืม มองเอาเลยสี่หมื่นสี่พันบาท
ครับผม
อืม
งัวเจ้าม่วนนี่
เครื่องเครื่อง
ครับครับทุกตัวเลยครับหนึ่งสองสามสี่
สี่หมื่นเบิดสุโต
บอสี่หมื่นขึ้นนะครับ
เออ
ครับ
สี่หมื่นสี่พี่น้อง
ว่าสี่หมื่นเบิดสุโตละ
นี่ครับสี่หมื่น สี่หมื่นสี่พันบาท อืมมองเอาเลยใช่ ร้อยสามสิบห้าครับบวกลบ ตัวนี้ตัวที่สองนี่ก็สี่หมื่นสี่
ครับ ตัวนั้นในตัวนั้นกับสี่หมื่นสี่ครับ
เอาเลย อืม สี่หมื่นสี่
ตัวใหญ่นั่นกับสี่หมื่นสี่ครับ
สาว สีแดงใหม่เลยพี่น้อง ร้อยสามสิบบวกครับถึงร้อยสามสิบห้า สี่หมื่นสี่พันบาทเอาเลย ใช่
เครื่องดำครับ
อืมงาม นี่ก็สี่หมื่นสี่ครับลูกกระทบ ตัวนี้สูงครับร้อยสี่สิบห้าบวก
นี่ร้อยห้าสิบแล้วครับ
ร้อยห้าสิบเนาะ
ครับครับ
ลูกกระทบสี่หมื่นสี่พันบาทเอาเลย นี่นะครับเป็น สาวหรือห่างแม่นบ่ แม่ของน้องบ่
ไอ้นี่แม่ม่านครับ
โหแม่ม่านบ่
เขาห้าเดือนแล้วครับ
อ่าสมตัวหรือสมหลอด
สมปีศาจแดงครับ
มีแสดงสมหลอดด้วยห้าเดือน
ครับใบมามันขาดเอ้ยมันขาดขาดมาแล้ว
อืม เท่าไหร่ครับนี่แม่ม่าน
ไอ้นี่สี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันบาท
ครับ
ลูกยักษ์โตแล้วครับนี่
ลูกสองในทองครับ
ลูกสองในท้องครับ
ครับ
ปีศาจแดงไว้ห้าเดือน
ครับ
สี่หมื่นห้าพันบาท
ครับ
อืมใช่ครับ
นั่งดีครับ
อืม หนังหนาดิครับร้อยสามสิบห้าครับ
ไอ้สามสี่สิบห้าครับ
บวกลบ นิดหน่อย
ครับ
สี่ตัวเนาะมา
ครับครับที่โตครับ
อ่า ช่องมีช่องทางการติดต่อบ่ครับฝากเบอร์บ่สะดวกบ่
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสามมาจากอำเภอ
ครับอำเภอเดชอุดมครับ
เดชอุดมจังหวัดอุบลเนาะ
ครับจังหวัดอุบลครับผมครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ อืม หาพาพี่พาน้องเบิ่งหลากหลาย ไม่ใช่รถแล้วเป็นบ่นี่
รถได้นะครับ
<laughs> เอาพี่น้องเอาเบิ่งหันไล่สดไปเลยวันนี้สิอัดคลิปเด้อสิโฆษณาฟาร์มโอ้ยโฆษณาตลาดงัวก่อน พาเบิ่งแม่ลูกโคมนี่ ลูกจักโตแล้วครับ
ลูกตัวที่สองครับนี่
ลูกตัวที่สองครับแม่สมหรือเปล่าครับหรือท้องว่าง
แม่สมแล้วครับสมในสมมาตี อะไร
สมโตหรือสมหลอด
สมสมหลอดครับ
โหสมหลอดพี่น้องอ๋อมีใบพร้อม
มีใบของครับ
โอ้ เอส เค ห้าสามห้าพี่น้องกระทิงแดง เอส เค ห้าสามห้ากระทิงแดง สี่กรกฎาคมหกสามครับสมใหม่ สี่กรกฎาคมหกสามเด้อ อืม แม่ลูก ในทองนี่ตัวที่ สอง
ตัวที่ตัวที่สามครับ
ตัวที่สาม
ตัวที่สามครับ
ลูกตัวผู้เนาะครับนี่
ครับ
อยู่จากเดือนแล้วครับนี่สี่
สามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่าพี่น้อง แม่ลูกงามๆ เท่าไหร่ครับแม่ลูก ค่ามันเท่าไหร่
อยากได้ แสนสามนะครับลดลงมาอีกห้าพันแล้ว อยากขายแล้ว
แสนสองหมื่นห้าพันบาทครับมองเอาเลยแม่นบ่เนี่ย
ครับผม ครับ
พ่อใหญ่แยกบ่หรือให้ไปนำกัน
แยกมันก็แพงแน่แล้ว
เนาะเอาขายเป็นคู่ ขายเป็นให้ไปไปนำกันเนาะ
ครับผม
พ่อใหญ่พันแยกครับ สองไอ้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับลูกตัวผู้
จักมาหอดว่าถึงอาจสิ
แม่มัน
ลดได้กว่านั้นอีกก็บ่จัก
แม่สูงนะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกเลยครับห้องสร้างใหญ่ อืมใช่ หนึ่งแสนสองหมื่นบาท อืม หนังหนาดี ลูกตัวผู้ โอ้จับได้ใบได้นะพี่น้อง
จับได้บายได้ครับ
อืม เครื่องก็งาม อืมหนังหนาเบื้องหลังเป็นแป้นเลย
จับได้บายได้
อืมดาวเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับลูก ยังได้ลูกอีกหลายครับงัวยังสดอยู่ลูกสามตัวลูกในท้องนี่ถือว่ายังสดครับ ได้ลูกอีกหลาย
บายได้เบิดสมอง
เล็บก็งาม นมก็ซีครับบ่มีติ่งเลย
บ่มีครับบ่มี
อืม เบิ่งบือ เอาหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับห้องต่อรองได้ อันนั่นแม่นบ่ครับนะแม่สาว
แม่สาวครับตัว
แม่นบ่ ของของหน้าบ่
แม่ครับ
เท่าไหร่ครับนี่
สามสี่ครับ
สามหมื่นสี่ มองเอามีบ่มองเอาสามหมื่นสี่
มีครับมี
มองเอามีอยู่พี่น้อง
ต่อรองได้
อืมต่อรองได้ สาว พร้อมสมแล้วครับนี่งัว สองปีแล้วบ่ครับนี่
ว่าได้สองปี
อืมสองปีแล้วครับเบิ่งเขา สูงร้อยสามสิบห้าบวกครับ ขาแข็งใหญ่ดีหนังหนาใส่ได้ ลูกกระทบหูบ้านปาก สามหมื่นสี่พันบาทห้องเด้อต่อรองได้ <laughs> อ่า ของพ่อใหญ่ เบอร์ฝากเบอร์บ่สะดวกบ่
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
หกเก้าเจ็ดเจ็ด
หกเก้าเจ็ดเจ็ด
ศูนย์หนึ่งแปดครับ
ศูนย์หนึ่งแปดมาจากอำเภอ
สำโรงครับ
สำโรง อุบลเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
ต่ออีกโคมหนึ่ง ของดำ <laughs> มื้อนี้พี่น้องคอมเมนต์มาสองคนให้เบิ่งของขาวๆบ่มีเด้อเบิ่งของดำไปก่อน <laughs> ของขาวๆบวบๆพี่น้องว่า <laughs> โอ้ยเนาะอ่าตัวนี้ แม่ลูกบ่ครับแม่ลูกพี่น้อง ลูกก็อยู่ประมาณบ่เกินสองตัว สองวะ แม่มันสมแล้วบ่หรือท้องว่างครับ
สมครับ สมโต
สมโตไว้จักเดือนแล้วครับ
สองเดือน
สองเดือนแล้วพี่น้อง แม่สูงครับร้อย สามสิบห้าบวกถึงร้อยสี่สิบ อืม ลูกประมาณสองโต มีเล็บก็งาม นมก็ซี บ่มีติ่ง เครื่อง สีดำ ลูกตัวผู้ลูกมันจักเดือนแล้วครับ เจ็ดล่ะอืมกันเจ็ดแล้วแม่มันก็ต้องสม อืมสมตัวไว้สองเดือนครับค่ามันเท่าไหร่ครับ หกหมื่นบาทแยกบ่ครับ บ่แยกครับไปนำกันเด้อหกหมื่นบาท อืม ลูกก็สูงครับร้อยยี่สิบห้าบวกถึงร้อยสามสิบ หกหมื่นห้อง ต่อรองได้ เอาหน้า มีช่องทางการติดต่อบ่ฝากเบอร์บ่สะดวกบ่ ฝากเบอร์บ่สะดวกบ่
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
หนึ่งสองหกหนึ่ง
หนึ่งสองหกหนึ่งอ่ามาจากอำเภอ
เพื่อเดชครับ
เดชอุบลเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ มาจากเดช
จักหญ้าจักเฟียงที่เลี้ยงไร
หาข้าวเบิ่งนี่ครับ อืม บรรยากาศ คนก็หลายพี่น้องงัวก็หลาย ผมก็เลือกเลือกเบิ่งให้ครับ อืม ทางนี้ก็แม่น พี่น้องมีโอกาสก็มา หาพาพี่พาน้องเบิ่งที่เด็ด
แม่มันนี่บอด คนยืนเฮียงนี่ค่อยไกลไปสองหลัง
เท่าไหร่ห่อนี่ จักเดือนแล้วครับงวดนี่
ประมาณสี่เดือน
สี่เดือนค่ามันเท่าไหร่ครับ
ค่ามือเน็ตครับ
หมื่นหนึ่งพันบาท ตัวผู้ เพชร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท ง่าย อืม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท ตัวเดียวบอกมา ตัวเดียวบอกของพ่อใหญ่ พ่อใหญ่มาจากไหน
มาจากหนองเท่านี่ครับ
หาอำเภอ
อำเภอน้ำยืนครับ
น้ำยืนอุบลเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ หาผ้าเบิงร้อยขุนกับแม่ลูกของ พ่อใหญ่ใด เฮ้ย ดูก่อน ง้อไผง้อพ่อใหญ่บ่ แม่ลูก ลูกจักโตแล้วครับนี่ ลูกสอง ใช่แม่ แม่สูงครับร้อยสี่สิบบวก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลูกสอง แม่มันสมหรอครับหรือท้องว่าง
แม่มันสมได้สามเดือน
อืมสมโตหรือสมหลอด สมโตไปสามเดือน นี่ลูกครับลูกตัวผู้ย่นดีครับ พี่น้อง เกือบเกือบถอยมาท่านพี่น้อง หาลูกลูกมันจักเดือนแล้วครับดิ
ลูกมันประมาณเก้าเดือนนี่ละ
เก้าเดือนแล้วพี่น้อง อ่าแม่ลูกนี่เท่าไหร่ครับ
แม่ลูกนี่เจ็ดหมื่นหก
เจ็ดหมื่นหกอืม อ่าแยกบ่
แยก
แยกนี่ลูก
แยกได้ลูกสามหมื่นห้า
ลูกสามหมื่นห้าแม่
แม่สี่หมื่นสอง
แม่สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสองพันบาท สี่หมื่นสองพันบาท นี่ลูก ลูกสามหมื่นห้า แดงดีใหม่เลยลูก ตัวนั้นก็แม่นเนาะเท่าไรครับผู้นี่ร้อยขุน สามหมื่นสามห้อง
สามหมื่นสาม
อ่ะมีหมองเอาบ่
มีอยู่
สามหมื่นสามกับต่อรองได้เนาะ
ได้ได้ต่อรองได้
หมองเอาก็อยู่สามสิบ
สามสิบสอง
สามสิบสองครับ สามสิบสอง หุ้นบ่ ร้อยขุนสองตัวครับ ราคาซ้ำกันบ่นี่
ตัวนี้ ตัวนี้ราคาผิดกันอยู่
อืมโครงสร้างใหญ่
สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่ ร้อยสามสิบบวกครับ โครงสร้างใหญ่ดีสามหมื่นสี่พันบาทห้อง ร้อยขุนหลายนะครับตลาดนี่ แม่ลูกกันราคา พอฟังกันหลาย โครงสร้างใหญ่ดีครับ เอาหน้ามีช่องเอา <laughs> กินก่อนให้หน้ากินกัน
อ่าได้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 
เอามีช่องทางการติดต่อครับสะดวกบ่ เบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองแปดสอง
สองแปดสอง
ศูนย์แปดห้าหก
ศูนย์แปดห้าหกมาจากอำเภอ
อำเภอกันทรลัก
กันทรลักษ์ศรีสะเกษเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณว่า
โอ้สี่หมื่นพันหลอดซี่ได้ป่ะครับนี่ใส่นี่
มาเป็นที่ตัวได้นะครับ
ก็ได้น้อยๆละ
หลอดได้น้อยๆหลอดซี่ได้น้อยๆ
ขาย ตัวอย่าง
แดงนี่เด้ หอยแลนหอดเมืองยะลา
อืมแม่สาวนะครับสูงร้อยสี่สิบ
เอาบ่เสียแล้วมันบ่มี
สี่หลอดซี่ได้
บ่แล้วแต่กินบริษัทส่งเลขบ่จะบ่คิดหยัง เพิ่นว่า
นี่ก็แม่นครับ
เจ้าก็ชนบังอยู่เนาะ
สูงร้อย
ผู้ใดที่ซื้องัวบ่มีรถขนนะครับก็ติดต่อ
สามสิบบวกครับ
ครับลุงเบียร์ได้นะครับมาเอาเบอร์โทรเดี๋ยวลุงเบียร์จะขนมาให้นะครับผู้ใดถ้าซื้องัวขายงัวบ่มีรถขน หรือว่าเอางัวไปรถนะครับ
น่าราคาทำกันบ่ตัวที่สอง
ติดต่อกับลุงเบียร์ได้นะครับลุงเบียร์มามีรถพร้อมที่จะขนมาให้
อืมหลอดซี่ได้ประมาณสามหมื่นเก้า สามหมื่นแปดได้ครับ
ครับได้นะครับไก่ไก่เป็นได้ลุงเบียร์จะขนมาไปให้ได้เบิดนะครับ
ตัวที่สองนี่มีเครื่องพี่น้อง เล็บก็งาม
ห้าพัน
อืม นะ
โอ้ยเสือ
สามหมื่นแปดสามหมื่นเก้าครับได้ ทั้งสองตัว เอาหน้า มีช่องทางการติดต่อบ่มีเบอร์โทรบ่หรือบ่สะดวก
เบอร์โทรให้ไปแล้วติล่ะ
<laughs> เอาไหมพี่เอาไหม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งห้าหนึ่งหก
หนึ่งห้าหนึ่งหกพยายมาจากกัน
กันตลาด
กันทะลักศรีสะเกษเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่ติดตาม ขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งครับ ร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆมันหมาน คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้ายังพอกันใหม่เด้อสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง X Channel ด้วยค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย